สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุพัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
เรื่องที่อาตมาภาพกำลังจะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่พอสมควร สำหรับโลกใบนี้ ใหญ่ยังไงท่านสาธุชนทั้งหลายทราบไหม เป็นเรื่องที่ เราไม่มีที่พึ่งอื่นเลย นอกจากลมหายใจของเราเอง แม้แต่ลมหายใจของเราเอง เราก็ยังไม่มีที่พึ่งนะ เพราะว่าอากาศทั้งโลกเนี่ย มันสกปรก มันมีไวรัส แม้แต่คนที่เรารักเรายังไม่กล้าเข้าไปใกล้ เมื่อวานนี้อาตมาภาพ ไปงาน เผาศพ มีศพหนึ่งมา บอกว่าติดโควิดเขาไม่ตั้งสวด เอารถมาส่งเสร็จแล้วก็เอาขึ้นเมรุเผาเลย ตกใจหมดทำไมไม่มีการสวดเลยก็บอกว่าศพโควิดไม่ต้องสวด แล้วญาติพี่น้องก็ไม่เข้าไปดูหน้า ไม่มีพิธีอะไรทั้งสิ้นรดน้ำไม่มี นี่เรื่องใหญ่มากสำหรับพิธีกรรม ทางศาสนาทางด้านจิตวิญญาณ ก็แสดงว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ชนิดพิเศษที่เรียกกันว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย มันเป็นไวรัสที่รุนแรงมากฆ่าชีวิตของผู้คน ทั้งโลก เรียกว่าจะหลุด กวาดมนุษย์ให้หลุดออกจากเปลือกโลกนี้ให้หมด ถ้าเรายังประมาท ท่านทั้งหลายคงจะทราบดีว่าที่พึ่งของเราเวลานี้เหลือ หน้ากากอนามัย แค่นี้แหละ อย่างอื่นไม่มีต่อไปเราอาจจะมีถังออกซิเจนติดตัว คนละหนึ่งถังแล้วก็มีสายยาง เป็นท่อเหมือนกับนักบิน ยิ่งไปกว่านั้น เรายังจะเห็นว่า แม้แต่วิถีชีวิตของเรา หลายท่าน ตอนนี้มีมือถืออยู่ใน ในมือตัวเอง ไปบนเครื่องบินก็ทำงาน ดำน้ำอยู่ก็อาจจะทำงานได้ นั่งอยู่ในรถก็ทำงานได้อยู่ใต้ดินก็ทำงานได้ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ทำงานได้ มันทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนสายตา ไม่มีเวลาพักผ่อนปลายนิ้วของเรา ไม่มีเวลาพักผ่อนความคิดของเรา ทำให้เราต้องจ้อง อยู่กับอะไรก็ไม่รู้ลาก ของลากใจของเราออกไป แม้แต่ ญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกเจอกันก็ยังไม่ได้คุยกันเพราะต่างคนต่าง ได้ข้าวจานหนึ่งเสร็จแล้วก็ถือโทรศัพท์ แล้วก็เปิดเล่นไลน์ถือ iPad มา ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่านี่ก็เป็นยาพิษชนิดหนึ่งทำลาย ระบบครอบครัวระบบ การสนทนา ทำลายบรรยากาศที่เคยมีเคยเล่นเคยสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วก็มาจ้องอยู่ที่หน้าจอของใครของมันตามที่เราชอบ เสรีภาพแบบนี้ได้ทำให้มนุษย์ของเราเกิด ความเครียดขึ้นมา ความเครียดอันนี้แหละ มันเป็น ไวรัสชนิดหนึ่ง ชนิดใหม่เลย จนขณะขณะนี้บางประเทศ ถึงขนาดมีโรงพยาบาล สำหรับบำบัดคนที่ เครียดเพราะเทคโนโลยี ในที่สุดมนุษย์ก็พึ่งเทคโนโลยีความจำเสื่อม จำอะไรไม่ค่อยจะได้ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขก็จำไม่ได้ ถ้าไม่มี คอมพิวเตอร์รู้สึกจะขาดใจทำอะไรก็ไม่ได้หนังสือหนังหาไม่มีจำไม่ได้ ไม่เคยสะสมหนังสือไม่เคยอ่านหนังสือเพราะว่าอ่านใน มือถืออ่านใน iPad เราเจาะเราขุดเราทดลอง อาวุธทดลองระเบิดต่างๆมากมาย นั่นคือ สาเหตุที่ทำให้ เกิดโรคระบาดต่างๆขึ้นมา พระพุทธเจ้าทรงทำงาน เป็นระยะเวลา ในพระชนมชีพของพระพุทธองค์เนี่ย อาชีพหลักของพระพุทธเจ้า ก็คือ เป็นหมอ ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนใครที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด องคุลิมาน องคุลิมานโดนไวรัสคืออะไร โดนไวรัสคือต้องไปตามล่า เอานิ้วมือของคนมาคล้องคอให้ได้หนึ่งพันนิ้ว องคุลีแปลว่านิ้วมาละแปลว่าพวง พวงดอกไม้นั่นแหละมาร มาละตัวเนี้ยก็คือองคุลิมานแปลว่า บุคคลผู้มีนิ้วมือเป็นพวงดอกไม้คล้องคอ ฆ่าหนึ่งคนก็ตัดมาหนึ่งนิ้ว วันนั้น พระพุทธพระพุทธองค์ทรงมองเห็นแล้วว่าจะไปฆ่าแม่ จะไปเอานิ้วของแม่มา เรียกว่าตามืดตา ตาลายหน้ามืด แม่ก็จะเอา ไม่เป็นไร ต้องไปโปรดแล้วพระพุทธองค์ต้องไปโปรดต้อง เตรียมวัคซีนเลยนะ จะฉีดตรงไหนดี <laughs> อ่าจะฉีดแขนซ้ายหรือแขนขวาจะฉีดตรงไหนหาจังหวะอยู่ โอ้ องคุลิมานเห็นพระพุทธเจ้าก่อน ถือดาบไล่วิ่งเลยเอาคนนี้แหละ ใครก็ไม่รู้ อ่ามารู้ภายหลังว่าเป็นสมณะโคดม อ้าว สมณะโคดมก็เตือนสติ เตือนสติว่าองคุลิมาน หยุดซะเถอะ องคุลิมานก็ ยังไม่ได้สติ พระพุทธองค์ก็เดินไปเรื่อยๆองคุลิมานก็วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม แต่วิ่งไม่ทัน ปรากฏว่า ขณะที่องคุลิมานพูดบอกว่า สมณโคดม ทำไมไม่หยุด บอกให้เราหยุดฝ่ายเดียวแต่ท่านไม่หยุดเราวิ่งตามยังไงก็ไม่ทันท่านเนี่ย พระพุทธองค์ก็กลับหลังหันบอกว่าเราหยุดแล้ว สมณะอะไรโกหกหยุดแต่ทำไมวิ่งไม่ทัน <laughs> วิ่งตามก็ไม่ทัน เราหยุด จากการทำบาป เอาไวรัสเข้าใส่ตัวพูดง่ายๆ แต่ท่านสิยังไม่หยุด ยังสร้างบาปสร้างกรรม กิเลสกรรมวิบากนี่แหละคือตัวไวรัส ญาติโยมทั้งหลายกิเลสกรรมวิบากเนี่ยตัวไวรัส ถ้าไม่เชื่อ โยมลอง ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยลองดู ว่ามันจะเป็นไวรัส รุนแรงแค่ไหน เราอัดเทป ที่ไม่ค่อยจะ พูดอะไรก็ได้เช่นผู้คนชอบด่ากันว่ากัน ชอบใส่ร้ายกันนินทากันยุแย่ใส่กันพอเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนาทีเดียวสองนาที ส่งออกไป จะมีล้านวิวทันทีเลยจะมีคนคอมเมนต์คนวิจารณ์ไวรัสกระจาย ไวรัสที่ไปตามโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นไวรัสที่กระจายได้เร็วมากแตกตัวได้เร็วมาก เลวร้ายยิ่งกว่าไวรัสโควิดซะอีก แล้วเราจะทำยังไงแล้วก็มีกฎหมายมีสารพัดอย่าง มาควบคุมแต่ ไม่ได้หรอก ใจของคนเนี่ย ถูกไวรัสเล่นงานซะแล้ว ใจของเราเนี่ยถูกไวรัสอะไรบ้าง ราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาท แก่งแย่งชิงดีแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีนั่นแหละรวมอยู่ใน ศีลห้าข้อนี่แหละ เดี๋ยวก็ประทุษร้ายกันเดี๋ยวก็ขโมยของกันเดี๋ยวก็ทุจริตคอร์รัปชัน อุบัติเหตุเพศภัยต่างๆเกิดขึ้นตลอดเวลา
หัวข้อธรรมบรรยายของเรากำลังเข้มข้นเลยนะคะ แต่เดี๋ยวไปติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ฟิล์มมาสเตอร์ จำกัด
ท่านสาธุชนทั้งหลายคงจะอึดอัดใช่ไหม ไปไหนก็ไม่ได้ออกจากบ้านก็ไม่ได้คนแก่คนเฒ่าที่เคยไป ห้างสรรพสินค้าไปเดินป่า ขับรถขับรารถติด เราก็ยังจะไปกันแต่ปัจจุบันนี้รถไม่ติดแต่ก็ไปไม่ได้ สะดวกแต่ก็ไปไม่ได้ อยากจะไปไหว้พระแต่โบสถ์ก็ปิด อยากจะไปพิพิธภัณฑ์ปิดหมด วัดหลวงปู่หลวงพ่อโสธรวัด ต่างๆที่เคยแออัดไปด้วยผู้คน ไม่อยากจะไปตอนนี้ว่างแต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่าปิดหมด เขาหยุดโลกเอาไว้ให้เราคิดนะ คิดว่า เราสำคัญแค่ไหน เห็นหรือยังว่าความ สำคัญของลมหายใจเนี่ย มันมีความสำคัญ ที่สุดเลย ตอนนี้เราเหลือแค่หน้ากาก ที่จะปิด จมูกกับปากของเราปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้ ต้องรับ ไวรัสจากคนอื่นและไม่ปล่อยไวรัสจากตัวเรานี้ไปให้คนอื่นระแวงสงสัยกันบางคนก็บอกมีมี ใบรับรองแพทย์แล้วฉีดยาครบแล้ว แต่ก็ยังไม่เชื่อใจกันอยู่ดีต้อง New Normal ต้องล้าง มือต้องล้างปากต้องกลั้วคอต้องล้างเท้าสารพัดอย่างที่เราจะทำเพื่อป้องกันไม่ให้ไวรัส ระบาด มาดูไวรัสใจของเราที่มันระบาดมา สองพันห้าร้อย กว่าปีมันระบาดทุกวันเลยนะคุณโยมไม่ใช่ระบาดร้อยปีมีหนเหมือนกับไวรัสโควิด สิบเก้า นะ ไม่เชื่อลองดูสิ ราคะเป็นยังไงโทสะเป็นยังไง คุมไม่อยู่นี่มันเล่นงานเราเลยนะ เราจะมีวัคซีนอะไร ที่จะมาขจัดราคะโทสะโมหะโลภะเอ้า มีผลประโยชน์ที่ควรจะได้ บางทีเนี่ย มันพาเรามันพาเราเข้าคุกเข้าตารางได้เหมือนกันนะ ไวรัสตัวเนี้ย ต้องไปควอรันทีนอยู่ในคุกนะ ใคร ใครทำอะไรผิดแล้วเนี่ย ไม่มีแอนตี้ไวรัสโปรแกรมคือศีลห้าไม่ได้ฉีดวัคซีนคือศีลห้าไปลักไปขโมยโน่นเข้าไปไหนอ่ะ เข้าไป ขังในคุกในตารางถูกจองจำฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาล นักโทษในเรือนจำเนี่ยยังรู้ว่า ยังรู้กำหนดว่าเมื่อไหร่จะออก แต่นักโทษนอกเรือนจำที่ถูกจองจำด้วยอารมณ์ คือโซ่ตรวน โซ่ตรวนทางอารมณ์เนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะปลดเปลื้องออกเมื่อไหร่ ดูเหมือนว่าอยู่นอกคุกเนี่ยมีอิสระเสรีภาพ แต่จริงๆคนอยู่ในคุกอาจจะอิสระเสรีภาพมากกว่า ใจว่างมากกว่า เพราะว่าถูกจำกัด ขอบเขตความคิดการกระทำทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อ้าวทำเท่าที่ทำได้เขาให้ทำแค่นี้แต่คนที่อยู่ข้างนอก กิเลสมันขับเคลื่อนเรา ไวรัสเนี่ยคือกิเลสตัวเดียวกันเลย มันขับเคลื่อนเราให้มี ให้เป็นอยากมีอยากเป็นอยากไม่มีอยากไม่เป็นอยากเปลี่ยนแปลง ทุกวัน มันขับเคลื่อนเราอย่างเนี้ยตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะหนีไปได้นะ ดูสิบางคนนี่ มีบ้านตากอากาศทุกมุมโลก มีเรือยอชต์ ท่องเที่ยวทะเล มากมาย มีทรัพย์สินสมบัติอีกมากมาย ทุกมุมเลยมีฝรั่งคนหนึ่ง เขา เป็นเจ้าของบริษัทประกันภัยทางทะเล ร่ำรวยมาก แต่เขาก็ไม่มีความสุข วันหนึ่งเขาก็เลย ไป วัดในประเทศอังกฤษ เขาก็ไปเห็นพระนั่งนิ่งๆเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เขาก็งงๆว่าพระทำอะไร นั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้บ้างอยู่ในอาคารบ้างอยู่สนามหญ้าบ้าง หน้าร้อน ได้โอกาสเขาก็เลยไปสนทนา เขาบอกว่าเขาเนี่ย มีทุกอย่างที่โลกต้องการที่เขาปรารถนาอยากได้อะไรได้หมดบนโลกใบนี้เขามีหมดแล้วแต่เขายังหาความสุขไม่ได้ พระก็ถามว่าโยมมีความทุกข์เรื่องอะไร มีความทุกข์กับการเป็นเจ้าของ การเป็นเจ้าของ มีบริษัท ประกันภัยทางทะเลก็ต้องมีเรือ มีการทำประกันบางทีก็เกิดอุบัติเหตุทำนั่นทำนี่สารพัดอย่างที่มันจะต้องผวา ตัวนี้ทำให้เขาหาความสงบสุขไม่ได้ ได้แค่สะดวกสบายเพราะเงินซื้อ มีเครื่องบินส่วนตัวมีเรือส่วนตัว พระก็ถามว่าโยมมีเวลาสักเจ็ดวันไหม ถ้ามีเวลาสักเจ็ดวันเนี่ย อาตมาภาพขอเชิญ คุณโยม มาถือศีลแล้วก็มาลอง ทำอย่างที่อาตมาภาพ ทำในขณะนี้แหละ เดินไปเดินมานั่ง เดินนอนนั่งฟังสวดเนี่ยเอาแค่เนี้ยพอเจ็ดวัน มันจะเป็นเจ็ดวันมหัศจรรย์ของชีวิตนะเพราะอะไร เพราะโยมจะได้ไม่ต้องถอนหายใจ เวลามีทุกข์แต่มาถอนหายใจ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจนี่แหละ ไม่ต้องรอให้ใครมาปั๊มหัวใจเราด้วยเครื่อง ambulance เครื่อง ออกซิเจนช่วยหายใจที่มากับรถ ambulance แต่ว่าเรามาฝึกลมหายใจของเรา นั่นคือ การรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่อย่างอื่นแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือลมหายใจ รู้หรือยังว่าตอนเนี้ย เราเหลือแค่ลมหายใจนะพวกเราเนี่ย เหลือแค่ลมหายใจก็ยังต้องมีกระดาษ มีผ้า มาปิดอีกนะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่เหลือชีวิต ถ้าหากว่าลมหายใจนี้เป็นพิษขึ้นมา อ้าวเขาเข้าใจแล้วทีนี้ พอพระท่านอธิบายว่ามาดูลมหายใจเท่านั้นแหละ เขาก็ถามว่าดูยังไงครับ อ่าคราวนี้อาตมาภาพจะชวนญาติโยมทำสมาธิสักนิดนึง เรามีเวลาอยู่หน่อยนึงก่อนที่จะ หมดเวลาลองดูว่า เรา ดูลมหายใจเนี่ยจะดูยังไง อาตมาแนะนำอย่างนี้ แนะนำให้หายใจลึกยาวช้า เข้า ลึกยาวช้าเนี่ยแล้วออกก็ลึกยาวช้า ยาวยาวช้าช้า เข้าสามออกเจ็ดนับลองดูนะ นับหนึ่งสองสาม แล้วก็ ขณะที่ปล่อยออกไปเนี่ยก็ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าหมด หมดลมพอดีอ่ะเข้าอีกรอบหนึ่ง กั้นลมเอาไว้หนึ่งสองสาม แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมา สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม แล้วก็ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หลังจากนั้น ก็หายใจเข้า เร็วๆเบาๆทีๆเร็วๆเบาๆทีๆเหมือนกับการปั๊ม หัวใจ ปั๊มหัวใจปั๊มปั๊มทรวงอกของคนที่ กำลัง ป่วยแล้วก็ได้ออกซิเจนปั๊มหัวใจเลย ทำไปประมาณสิบห้าครั้งแล้วก็นิ่งสงบ พอเราฝึกบ่อยๆนะสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ความเย็นความเบา สังเกตได้ยังไงปีติ เย็นเบาเนี่ยมันจะมีอาการของปีติเกิดขึ้น เย็นที่สันหลัง วูบลงไปเลย จะมีอาการเช่น น้ำตาไหล ขนพอง บางคนก็ เย็นทั้งตัว นั่นแสดงว่าร่างกายกำลังผลิตสเต็มเซลล์ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายของเรา นิ่งสงบ กับปีติหนึ่งนาที เท่ากับเราหลับลึกหนึ่งชั่วโมง ถ้าใครนอนไม่หลับ ก็ใช้วิธีนี้แหละ จะทำให้เราหลับลึก หลับลึกทันทีเลยหรือถ้าเหนื่อยเพลีย นั่นแสดงว่าร่างกายต้องการซ่อมแซม เราจะเอาอะไรไปซ่อมแซม เรากินยา ชนิดต่างๆวิตามินต่างๆเข้าไปแต่เราลืมกินยาใจคือลมหายใจของเราเนี่ยมันเป็นตัวซ่อมแซม ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้น อาตมาภาพจึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายไหนๆเราก็มีผ้าปิดที่จมูกที่ปากกันแล้ว เราก็รู้ว่าลมหายใจสำคัญ อานาปานสติสำคัญ ขอให้ตั้งใจว่า ต่อจากนี้ไป เราจะมาดูแลลมหายใจของเราเอง เพราะตนเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่อาตมาภาพ ได้ ตั้ง เอาไว้เป็นบทเป็นบทตั้งในตอนต้นนั้น เราก็จะปลอดภัยจาก โควิดเราก็จะปลอดภัยจาก โควิดทางอารมณ์ และปลอดภัยจาก ไม่ว่าจะ ไวรัสเกิดขึ้นจากตัวเราเองหรือจากคนอื่นก็ตามเราจะปลอดภัยทั้งหมด เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพรท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา ขออานิสงส์ทั้งปวง ที่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ได้พร้อมใจกันในครั้งนี้ บำเพ็ญดีแล้วในครั้งนี้ จงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์อุทิศแด่ดวงวิญญาณของท่านผู้ จากโลกนี้ไปเพราะภัยโควิด และอธิษฐานให้เป็นบุญ ศักดิ์สิทธิ์ ถึงบุคคลที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั่วทั้งประเทศของเราและโลกนี้ทั้งโลกจงรักษาถูกโรคถูกหมอถูกยาถูกเวลาและท่านที่มี ร่างกายแข็งแรงอยู่ก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยห่างไกลโควิดด้วยกันทุกท่าน พระธรรมเทศนามีนัยยะดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนา wat praram9 กาญจนาภิเษกและชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook นะคะ เสิร์ชหาคำว่า wat praram9 ค่ะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธรรมะมาฝากกันนะคะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
ลองดูว่า เรา ดูลมหายใจนี่จะดูยังไง อาตมาแนะนำอย่างนี้ แนะนำให้หายใจลึกยาวช้า เข้า ลึกยาวช้าเนี่ยแล้วออกก็ลึกยาวช้า ยาวยาวช้าช้า